สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ วันนี้ก็เป็นไม้ราคาหลักสิบนะคะ ไม้อยู่กระถาง สี่ นิ้วทั้งหมด ให้เป็นโปรเคลียร์ตู้ราคาหลักสิบทุกต้นเนาะนะคะ ก็ ก็พิจารณากันไปแต่ละต้นนะคะ ว่าต้นไหนราคาไหนนะจ๊ะ ขั้นต่ำแม่ค้าขอสักสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจต้นไหนสามารถทักหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใครเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วก็คือสั่งทาง inbox ได้เลย ใครมีไลน์อยู่แล้วก็พิมพ์สั่งในไลน์ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซในไลน์ เอ่อ เป็นลูกค้าใหม่ที่บังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาชมเนาะ สามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เอาไว้อัปเดตหน้าไม้นะคะ หรือจะเอาไว้สั่งซื้อใบก้ามปูก็ได้ ใบก้ามปูแม่ค้าก็มีจำหน่ายนะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นราคาพร้อมส่งแล้วสำหรับ ห้า กิโลนะ แต่ถ้าปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลย ใบก้ามปูของแม่ค้าคุณภาพจ้ะ ผุดำธรรมชาติมาตรฐานเดียวกันทุกกล่องนะ กล้าท้าให้ลองเลย สั่งไปไม่ว่าจะกี่กล่องกี่ถุงกรีดออกมาแล้วอะเนื้อเดียวกันทั้งหมด จะไม่มีตัวนี้ติดใบใหม่ตัวนี้ใบเก่าตัวนี้มีแต่ดินไม่มีนะคะ เนื้อเดียวกันหมด แล้วก็เป็นใบล้วนๆนะ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้หรืออยากเห็นเอ่อลักษณะใบก็สั่งสอบถามทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูหรือจะแอบมาส่องที่ช่องก็ได้นะคะ ในช็อตในคลิปก่อนๆนี้ก็จะมียกเข้ามาให้ดูอยู่เนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ยกเข้ามานะจ๊ะ แล้วก็ไม้ค้ำบอนนะคะ แม่ค้ามีจำหน่ายแล้วนะ อุปกรณ์มาแล้ว เป็นแบบล้อมนะคะ สนใจทักได้อีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวส่งรูปให้ดู วันนี้ก็ไม่ได้หยิบลงมานะจ๊ะ ไม้ค้ำบอนแบบล้อมหนึ่งก้านสำหรับหนึ่งกระถางนะคะ ชุดหนึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบ อัน ลูกค้าไปใช้ได้ถึง ยี่สิบ ต้นนะ ชุดหนึ่งจะอยู่ที่ สองร้อย บาท ส่งฟรีมีปลายทางให้ แล้วก็จะมีแถมชุดบำรุงบอนสีให้ด้วยนะคะ สำหรับไม้ล้อมบอนนะ สนใจสามารถสอบถามได้ ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งกลับอีกทีว่าของพร้อมส่งแล้ววันจันทร์นี้นะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบอนสีฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ถูกใจต้นไหนโทรหากัน จดชื่อบอนที่ต้องการมาแจ้งแม่ค้าว่ารับอะไรกี่ต้นแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะ ไปดูบอนสีกันจ้ะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่ามณีพันแสงนะ เป็นตัวติดด่างแบบนี้เลยนะคะ โตขึ้นกัดสีกัดลายสวยงามนะ มณีพันแสงกระถางสี่นิ้วนะคะ เดี๋ยวคัดฟอร์มติดด่างแบบนี้ให้นะ เอาไปกระถางละ ให้ไปอยู่ที่กระถางละหกสิบบาทนะคะ มณีพันแสงจ้ะ ต้นนี้เศรษฐีเงินล้านนะคะ หรือว่าปราสาททองด่างนั่นเองกระถางสี่นิ้วนะ รากทะลุกระถางแล้วลูกค้าไป up size กระถางเอาได้เลย เศรษฐีเงินล้าน หรือว่าปราสาททองด่างกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้ไป up size ลูกค้าไปขึ้นกระถางหก แล้วพอรากเขากินดินตัวใหม่แล้วใบเขาจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะ ต้นจะโตได้ไวเลยนะคะ นี่จะต้นละแปดสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ เป็นตัวแผลงนะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้เลย มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ แม่ค้าให้ไปที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ มีอยู่ประมาณสักสิบกว่ากระถางได้เนาะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางสี่นิ้ว รากทะลุกระถางแล้วไป up size ได้เลยจ้า ต้นนี้คือใบหอกนะคะ ไม่ทราบชื่อนะ จำชื่อไม่ได้ ลวดลายสวยมากนะคะ พื้นจะออกสีน้ำตาลอมชมพู โตขึ้นกระดูกเขาจะกัดขาวขึ้นไปนะจ๊ะ สวยมาก ใบหอกไม่ทราบชื่อต้นนี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะจ๊ะ ต้นนี้มีชื่อว่าหงฟ้านะคะ หงฟ้าโตขึ้นกัดเม็ดกัดสีสวยนะจ๊ะ หงฟ้านะ เอาไปกระถางละสามสิบเก้าบาทจ้า มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ประมาณห้ากระถางนะคะ ต้นนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมเป็นตัวแผลงนะคะ เขายังไม่ป้ายเนาะ มันแผลงออกไปเป็นหน้าชมพูแบบนี้เลย เพชรบ้านปทุมกระถางนี้เอาไปที่ยี่สิบห้าบาทจ้า อันนี้สีคุณปื้มนะคะ สีคุณปื้มโตขึ้นพื้นใบเขาจะออกชมพูสว่างกว่านี้ แล้วก็เป็นไม้ป้ายสีน้ำตาลนะคะ สีคุณปื้มไป up size กระถางเอานะลูกค้า ให้อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทจ้า เดี๋ยวคัดฟอร์มไปป้ายแบบนี้ให้นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าเรือนหลวงนะคะ เล็กๆดูเขียวแบบนี้โตขึ้นกัดสีสวยมากนะ สีจะไม่เหลือเขียวเลย จะออกเป็นสีชมพูเป็นลายกระดูกสีขาวเลยนะคะ เรือนหลวงนะ กระถางนี้เอาไปสามสิบเก้าบาทจ้า สาวารินนะคะ สาวารินโตขึ้นกัดสีกระดูกสีแดงเนาะ พื้นออกเขียวนะคะ อมเหลืองนิดๆ ลากทะลุกระถางแล้วจ้ะ สาวารินเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้มัคควานลังสรรค์นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย ยิ่งโตขึ้นยิ่งสวยเป็นไม้เก่า มัคควานลังสรรค์เอาไปที่ สามสิบเก้าบาทจ้า อันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ เริ่มเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้กระถางสี่นิ้วนะ เรืองพระนารายณ์เอาไปที่กระถางละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้หงดรุณนะคะ เริ่มเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้กระถางสี่นิ้วนะคะ หงดรุณเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้า อันนี้เทพอมรินทร์นะคะ มีอยู่สองต้นเนาะ เริ่มกัดสีมาแล้วไป up size กระถางเอานะลูกค้า เทพอมรินทร์ให้อยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ ต้นนี้รักเอยจ้าฟอร์มพุ่งๆ up size กระถางได้เลยติดด่างมาแล้วด้วยนะคะ รักเอยแม่ค้าขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทจ้า อันนี้เดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมขออยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ เดือนมกราคมใบกลมสวยๆเลยยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าสวยนะคะ ต้นนี้นะคะ ปิ่นปทุมนะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ปิ่นปทุมขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ ป้ายมาแล้วทั้งสองต้น ไกรทองประเสริฐเอาไปที่สามสิบเก้าบาทนะคะ นารีบูรพานะคะ มีสองต้นนะ สามสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันจ้า สีปราดนะคะ สามสิบเก้าบาทว่างอยู่สองต้นนะคะ สีปราดจ้ะ อันนี้ปลาบู่ทองนะคะ ปลาบู่ทองก็สามสิบเก้าบาทจ้า นายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชนเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะ สามสิบเก้าบาทค่ะ พรหมฤาษีนะคะ มีอยู่ประมาณสามถึงสี่ต้นเนาะ พรหมฤาษีนะคะ เอาไปที่สามสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เจ้าสาวจ้ะ เจ้าสาวมีอยู่สักประมาณสามกระถางเนาะ ป้ายประมาณนี้นะคะ เจ้าสาวเอาไปที่สามสิบเก้าบาทจ้า วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ อัปเดตนะ มีแค่ห้าต้นสุดท้ายนะจ๊ะ เอาไปสามสิบเก้าบาทค่ะ ต้นนี้กูเปรันนะคะ ไปอัพขึ้นใส่กระถางหกได้เลยต้นใหญ่แล้ว เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ กูเปรันแม่ค้าขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ รัตนสินนะคะ ต้นนี้ห้าสิบบาทจ้า มีอยู่ประมาณสี่ต้น ป้ายแดงสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย ทางด้านนี้เป็นชมพูทวีปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่ประมาณหกกระถางนะคะ ชมพูทวีปเอาไปกระถางละสี่สิบบาทจ้า ต้นนี้วาสุกรีนะคะ วาสุกรีขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นพเก้าจ้ะ มีอยู่ประมาณสามต้นนะคะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ด่างมาแล้วแบบนี้เลย กำเนิดทรัพย์นะคะ สามสิบเก้าบาทนะ เนี่ยจ้ะ โตขึ้นกัดเม็ดกัดสีสวยงามใบใหญ่ชัดเจนนะคะ กระถางสี่นิ้วไปอัพไซส์กระถางกันได้เลยจ้า อสงไขยนะคะ มีอยู่ประมาณห้าต้นเนาะ ไปอัพไซส์กระถางเอานะลูกค้า หน้ามันกัดชมพูมาแล้ว แล้วก็ป้ายสวยมาแล้วแบบนี้นะคะ อสงไขยเอาไปที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ นางวิชุดานะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะจ๊ะ เอาไปห้าสิบบาท มีอยู่สามต้นนะคะ ฮันนี่ดิวนะคะ หน้าสวยๆเลย เอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้า พรเจ้าสัวนะคะ ติดด่างประมาณนี้เนาะ เอาไปสามสิบเก้าบาทจ้ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ มีอยู่สองกระถางนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้พญาดำรงราชานุภาพนะคะ เอาไปที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ไปอัพขึ้นไซส์กระถางเอาลูกค้ารากทะลุหมดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทองทองประกายแสดนะคะ โตขึ้นกัดสีเต็มพื้นใบสวยมากนะคะ ทองประกายแสดเอาไปที่กระถางละห้าสิบบาทจ้า เงินแสนนะคะ เงินแสนเอาไปที่ เงินแสนให้อยู่ที่สามสิบบาทเนาะ เอาไปสามสิบบาท มีอยู่ประมาณห้าถึงหกกระถางนะจ๊ะ ฉัตรทินกรนะคะ ใบกลมมีอยู่ประมาณห้าต้นนะ ฉัตรทินกรเอาไปที่สามสิบเก้าบาทจ้า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะ สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลยนะ สั่งกันไว้ได้เลย เดี๋ยวไม้หมดนะคะ ไม้มันมีจำนวนจำกัด ราคาก็ตามที่แจ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้านะ ค่ะ เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า